สวัสดีครับพี่น้อง ครับผม Winya พาเที่ยวนะครับ กะมาตามใจ FC นะครับ FC เพิ่นบอกว่าพี่ Winya ถนนมิตรภาพช่วงออกจากเมืองขอนแก่นไปแม่นบ่ครับ มุ่งหน้าไปทางท่าพระ กำลังขยายถนนบักกว้างเลยซั่นว่า เพิ่นบอกมานะครับเนาะ Winya ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ ไปติดตามเบิ่งนะครับเนาะ ว่ามันอยู่จุดใดเนาะ หม่องใดแน่ สร้างจั่งใดแน่นะครับเนาะ ไปเบิ่งกันนะครับ มื้อนี้ Winya มาจากชุมแพนะครับ ก็เลยเข้ามาตรงหน้าเซ็นทรัลนี่ครับ หม่องทางประตูหน้าเมือง ประตูเมืองเฮาเนี่ย สิเข้าเมืองขอนแก่นนี่แหละนะ เนี่ยเซ็นทรัลอยู่นี่นะครับ เซ็นทรัลอยู่นี่ นี่ครับ เซ็นทรัล Winya ก็สิเลยออกติดไฟแดง ตอนนี้ไฟเขียวแล้ว ไฟแดงก็สิอาลาดเลยนะครับ ไปพุ้นละ ออกไปทางท่าพระพุ้นละครับเนาะ ครับผม สิไปพาพี่น้องไปเบิ่ง FC เพิ่นขอมานำเนาะ เพิ่นว่าไปเบิ่งให้แหน่พี่ Winya เพราะว่าถนนเขาเจ้าขยายบักใหญ่กว้างบึ้งเลย ซั่นว่า ขยายช่วงใดแน่ ขยายแบบใด เป็นจักเลนหยังจักเลนนะครับเนาะ เดี๋ยว Winya พาไปเบิ่ง ขอบคุณ FC นะครับ ขอบคุณ FC ที่เพิ่นติดตาม แล้วเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาคุยกันเนาะ ก็ดีครับ ตรงใดที่มีงานก่อสร้าง มีงานขยายถนนจั่งซี้นะครับ หม่องมันที่ค่อนข้างสิเกิดอันตรายนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันเด้อครับเด้อ เพราะว่า Winya ก็สิไปติดตามเบิ่งให้เนาะ ว่าเป็นเขาเจ้าขยายไปจั่งใด ขยายจักเลน ขยายอีหยังแบบใด มันล่อแหลมสิเกิดอุบัติเหตุบ่จั่งซี้นะครับเนาะ ก็จะไปถ่ายพี่น้องเบิ่ง เพราะว่าเกิด FC เดินทางมานะ มีโอกาสได้เดินทางมาก็มาจ๊ะเอ๋เข้าไปสิลำบากนะครับเนาะ อ่ะ ไปเบิ่งพี่น้องเนาะ หันตรงเข้ามานี่นะครับ ถนนนี่คือถนนหมายเลข 12 นะครับ ออกมาจากชุมแพอาลาดตรงมาเลยนะครับ อาลาดเลย ถนนเส้นนี้นะครับ ผ่าประตูเมืองเฮาเข้าไปนี่เนี่ย อาลาด อาลาดไปเลย เขาเรียกว่าถนนข้าวสารนั่นแหละ ไปผ่านหน้าหลักเมืองเข้าไปนี่แหละครับ ผ่านหน้า ผ่านหลักเมืองครับ ผ่านเข้าไปเลยพุ้นละ ทะลุออกโรงพยาบาลศูนย์มหาลัยพุ้นละ ออกไปพุ้นละ ทางกาฬสินธุ์น่ะ ยางตลาดพุ้นละนะครับเนาะ รถยั่วๆ อยู่หั่น คันมาก็มาทางจากพุ้นละ ทางท่าพระนะครับเนาะ เข้าไปพุ้นละ เมืองอุดรธานีไปทางพุ้นละครับผม Winya อยู่ระหว่าง ช่วงหน้าเซ็นทรัลนะครับเนาะ ตรงนี้ละตรงหน้า หลักเมืองนี่ละเสาประตูหลักเมืองเฮานี่ละตรงพระรับเพิ่นอยู่นะครับเนาะ ไปสิติดตามเบิ่งนะครับนะ เอาติดตามไปเบิ่งนะครับนะ Winya จักสิหลุดบ่ไฟแดงเทื่อนี้ <laughs> รถมาหลายหายจ้ะ อุ้ยนะครับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับนะ Winya มาจากทางชุมแพ เขาเมืองขอนแก่นเพราะว่า มาแล้วก็จะ ไปติดตามให้ FC เบิ่งนะครับเนาะเพราะ FC เพิ่นว่ามันมีการขยายถนนใหม่นะครับ ไปเข้าไปเบิ่งครับผม เลี้ยวขวานะครับตรงไฟแดงเนี่ยเลี้ยวขวาออกไปมุ่งหน้าไปทางพุ้นละครับ ท่าพระพุ้นละ นะครับ อาลาดเลยครับ ไปเบิ่งพี่น้อง ตรงไหนแน่เนาะ อันนี้ถนนมิตรภาพเด้อครับนี่ถนนมิตรภาพนะครับนะ ครับ ตะกี้บ่ถือว่าเป็นถนนกลางเมืองเลยถนนเลาะขอบเมืองเลยครับตะกี้ปัจจุบันนี้กลับเป็นกลางเมืองไปแล้วได้นี่ กลับเป็น ในเมืองไปเฉยเลยนะครับเพราะความเจริญก็ เข้ามามากมายนะครับ ครับ ขี่รถพาเมืองเสร็จแล้วพี่น้องไฟแดงหลายๆมือรถ ดู นะครับรถเกิดยังขึ้นทางนั้น Winya หันหน้าไปทางท่าพระนะครับนะลงไปทางกุละคูลงกุลาดขนาดรถขึ้นเนี่ยนะครับรถเข้าไปทางขอนแก่นนั่งหลายอยู่ บ่เป็นหยังครับวันอาทิตย์ก็จะไปเที่ยว นะครับ ก็ดีนะครับWinya ว่าดีอยู่ วัน หยุดจังซี่ก็พาครอบครัวไป เปิดหูเปิดตาไปเที่ยวหา บรรยากาศนะครับ พาลูกพาหลานไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้นะครับเนาะ ครับ ก็ขยาย NFC เพิ่นบอกว่าขยายช่วง สิแม่นขยายช่วงที่ Winya บอกบ่ อูฟูนี่ตรงร้านอาหารอูฟูนี่บ่ครับนี่เนาะ นี่ตรงร้านอูฟู พูดนะผมดูเขาจะมีงานครับป้าดชิงช้าสวรรค์บักไงเลย พอที่โท พูดนะ สวนสนุกนะครับเนาะ ยามแลงเห็น หลานๆมาเที่ยวในเมืองแก่นว่าบ่ เดี๋ยวนี้ขอนแก่นเปิด ให้คนเขามาเที่ยวมาหยังนะครับเนาะ ครับเอา ครับพากันเที่ยวกะ ให้มีความสุขนะครับ เงินทองสิได้สะพัดออกมา สู่ ท้องถิ่นนะครับ ชักชวนให้พี่น้อง ทั่วประเทศนะครับมีโอกาสก็มาเที่ยวขอนแก่นเมืองนะครับ เมืองไม่มีวันหลับไหลนะ บ่หลับบ่นอนเว้าซื่อดอกครับเมืองขอนแก่นกลางคืนก็สว่างคือกลางเว็น คนก็ยั่วๆอยู่หลานมาเนาะครับเนาะหลานมาเที่ยว มีนักร้องมีคอนเสิร์ตมีของอยู่ของกิน นะครับ เนี่ยเห็นบ่เสาไฟนี่งามเลยครับ เสาไฟใหญ่ๆงามๆ สิแม่นต่อจากนี่ละมั้งครับตรง ผมว่าเนาะหม้องอินเด็ดนี่บ่หรือแม่นตรง นี่เห็นบ่ไฟแดงนี่นะครับเนี่ยน่ะ สิแม่นตรงไฟแดงก่อนสิออกถนนเลี่ยงเมือง ตรงเทิงหัวเฮาสิเป็นถนนเลี่ยงเมืองไปกาฬสินธุ์น่ะนะครับเนาะ สิแม่นตรงนี้ล่ะครับพี่น้องนี่ แม่นบ่ แม่นอยู่ครับหม่อง Winya เคยมาพาพี่น้องเบิ่งอยู่ฝั่งพุ่นเด้อครับเด้อฝั่งเข้าเมืองขอนแก่นนะครับออกจากท่าพระมาเข้าเมืองขอนแก่นเนาะ ฝั่งนี้บ่มีเด้อครับแล้วเด้ล่ะ หรือแม่นเขาเจ้าแล้วนี่ บ่ฮู้นะครับเนาะ ฝั่งพุ่นยังมียังก่อสร้างอยู่ครับเนาะเดี๋ยวย่างก็สิเทิงไปเทิงมาแหละสิเลาะให้พี่น้องเบิ่งให้เบิดก็ได้ นะครับ เบิ่งก่อนนะครับเนาะเบิ่งก่อนนะ ครับแม่นอยู่พี่น้องนี่ห้อยเขาเจ้าขยายอยู่นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ ขอบถนนนี่ก็บ่ทันแล้วดีเนาะ ยังมีรถมาตักดินตักหยังอยู่ โอ้ข้างหน้ามีรถใหญ่เห็นบ่มีแมคโครจ้วงอยู่ แม่นอยู่ดอกครับพี่น้องตรงนี้ล่ะนี่แม่นถึงหัว Winya ว่าหั่นถนนเลี่ยงเมืองไปทางกาฬสินธุ์นะครับเนาะนี่รถใหญ่เฮ็ดงานอยู่นี่เด้ แม่นดีๆนะครับเนาะ นี่แหละครับเด้อขับรถถ้าออกจากขอนแก่นออกมามุ่งหน้าไปทางท่าพระให้ระมัดระวังนะครับเด้อรถใหญ่ก็เยอะ รถขยายถนนเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เด้อครับเด้อให้ระมัดระวังนะครับนะ Winya ขอแจ้งเตือนนะครับเด้อขอแจ้งเตือน FC นะครับเนาะ เนี่ยเห็นปะ เขาเจ้ามีแบรีเออร์มาตั้งพร้อมแล้วก็มีรถ ขนของขนหยังพร้อมนะครับเนาะมันก็อันตรายอยู่ Winya ว่าเนาะก็ขอบคุณ FC นะครับที่แนะนำมานะครับเนี่ยเห็นปะ เนี่ย มีป้ายบอก ถนนแบรีเออร์ก็ตั้งอยู่ข้างถนนเห็นบ่นี่ มันก็เลยสิเกิด อันตรายนะครับมีรถ นี่ครับเห็นปะ นะครับเนาะ ออกจากขอนแก่นเด้อครับเด้อมุ่งหน้า ออกจากขอนแก่นมุ่งหน้าไปทางท่าพระเด้อครับเด้อพี่น้องให้ระวังเนาะ ถนนกำลังก่อสร้างและขยายบักแห้งเลยนี่ ขยายบักใหญ่เลยขยายบักใหญ่เลยนะครับ ขยายบักใหญ่เลยนี่เห็นไหมครับเนี่ย เนาะ มันบีบมาเป็นสองเลนไหมพี่น้องเนาะบีบมาเป็นสองเลนเนาะ เอารถข้างหลังบนฟ้าให้ขึ้นไปก่อน นี่เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ โอ้ เป็นหลุมเป็นบ่อ มายามคืนนี่เร็วๆ กันอันตรายนะครับ เพราะว่าถนนเขาจะบีบมาเป็นสองเลน แล่นได้สองเลนเนาะ เพีย โอ้ ขอบคุณ FC หลายๆ นะครับเด้อ ที่แนะนำนะครับเนาะ ก็ขอแจ้งข่าวให้ FC ทราบ ถ้าขับรถออกจากขอนแก่นมุ่งหน้าไปทางท่าพระนะครับเนาะ มีการทำถนนเด้อ ให้ระมัดระวังแน่นะครับ เพราะว่าถนนมิตรภาพช่วงนี้ก็คนประชาชนใช้รถหลายนะครับเนาะ นี่แหละ ถึงตรงนี้นะครับเด้อ ถึงตรงนี้เด้อ ถึงตรงสะพานที่จะข้ามไปข้ามเข้าเมืองขอนแก่นนี่แหละ ถนนตั้งหัวเฮานี่ เข้าไปในเมืองขอนแก่นนะครับเนาะ ครับ นี่เลย ก็มีจุดนั่นแหละครับ มีจุดนั่นนะครับเนาะ มีจุดนั้นจุดเดียวนั่นแหละนะพี่น้องนะ นี่ครับ นะครับ แถว บขส. 3 นะครับ ก็ขอบคุณ FC หลายๆ ที่เพิ่นแนะนำนะครับ แนะนำเนาะ อ่ะ ก็สิบ่มีแหละครับ สิเบิดส่ำนี้แหละเนาะ ซ่อมเบิ่ง เดี๋ยว Winya สิยูเทิร์นกลับรถมานะว่า หรือจั่งใด เดี๋ยวไปเบิ่งจักหน่อยก็ได้นะฮะ ครับ เพิ่นมีก่อสร้างข้างหน้าขยายออกไปอีกเนาะ ก็สิได้ฮู้นะครับ FC มาสิได้ระมัดระวังนำกันนะครับเนาะ นี่มาตรงนี้ออกมานี่ก็บ่มีนะครับ บ่ทันมีก่อสร้าง บ่ทันมีขยายเนาะ นะครับ นะครับ บ่มีนะทางนี้นะครับเนาะ เดี๋ยว Winya สิกลับยูเทิร์นรถนะครับเนาะ เดี๋ยวยูเทิร์นรถนะครับเนาะ ยูเทิร์นรถกลับไปก่อนเนาะ ครับ ครับ Winya ยูเทิร์นรถกลับมาแล้วนะครับ ว่างหัน Winya มาเส้นนั้นนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน มายูเทิร์นช่วงก่อนสิข้ามสะพานแม่น้ำชีนะครับเนาะ ถนนกลางเมืองออก 1 กิโลนี่ออกคู่ขนานเนาะ สิเข้าเมืองขอนแก่นนะครับ เอาไปเบิ่ง กะที่แน่ๆ กะมีงานขยายถนนนะครับ ช่วงถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองไปกาฬสินธุ์ออกมาทางถนนสิเข้าถนนกลางเมืองนี่แหละนะ เข้าจังใดเดี๋ยว Winya พาไปเบิ่งนะครับเนาะ ก็มีอยู่ช่วงนั้นนะครับเด้อ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึง ก็ถือว่าขยายงานกำลังเฮ็ดเลยเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างสิล่อแหลม สิเกิดอันตรายนะ มายามคืนมาเร็วนะครับเนาะ พี่น้องอาจสิฝนตกๆ สิอาจจะบ่ชัดเจน ถนนหนทางอาจสิมองบ่ชัดนะครับเนาะ นี่นะครับ ถนน ถ้าถนนข้ามเมืองขอนแก่นนี่ออกซ้ายสุดนี่แหละครับ เนาะ เอา Winya พาไปลุยเบิ่ง ไปเบิ่งไป บ่ขึ้นสะพานเข้าไปนะครับ สิไปเบิ่งตรงนั้นที่งานก่อสร้างอยู่ว่าหั่นนะครับเนาะ ว่าเขาเจ้าสร้างอยู่ฮอดไสหม่องใดแล้วนะครับ คันเฮาสิเข้าเมืองขอนแก่น ผ่าเมืองขอนแก่นขึ้นนะฮะ ถนนเลนนั่นเด้อครับเด้อ ขึ้นตรงสะพานลอยไปเลยนะครับ นู่น เข้าไปเลยนะครับ บ่ต้องมาติดไฟแดงอีกแล้วนะครับ สะดวกสบายเลยนะครับ ตรงนี้เนาะ เอาไปเบิ่งข้างหน้าเฮาที่ตรงที่ว่างานขยายถนนนี่ยังเนี่ย ไปเบิ่งครับ เนี่ยแดงๆ นี่เห็นบ่พี่น้อง ป้ายแดงๆ นี่เห็นบ่ เดี๋ยว Winya ค่อยๆ นะครับ อันนั้นเข้าเมืองดอกทางนั้นนะครับ เข้าเมืองไปแล้วทางนั้นล่ะ นี่ นี่เห็นบ่ นี่ครับพี่น้อง เฮาออกมาสิก็ได้นะ เฮาออกคู่ขนานนะครับเนาะ ลองไปวิ่งคู่ขนานเบิ่งพี่น้องนะครับ Winya บ่เคยมาวิ่งจักเทื่อเด้นี่ บ่เคยมาแล่นจักเทื่อ ไปเบิ่งกันนะ นี่นะครับ ออกมานี่เลยนะครับ คู่ขนานเด้นี่ เป็นคู่ขนาน ตะกี้บ่ทันมีเด้อพี่น้องเด้อ สิบอกให้เด้อ ตรงนี้บ่ทันมีคู่ขนานนะครับเนาะ ครับ ตรงนี้ ตัวนี้มีคู่ขนานแล้วตอนนี้นะครับเนาะ ตรงนี้มีคู่ขนานแล้ว เห็นบ่ครับเนี่ย นี่แหละครับ สบายเลยครับ แล่นสะดวกสะดวกเลยบาดนี้ เห็นบ่ เนี่ยนะครับ แต่ฝั่งพุ้นยัง ฝั่งพุ้นยังอยู่เด้อครับ ยังเฮงเฮ็ดอยู่ คือยัง Winya พามาเบิ่งเบิ่งหั่นล่ะครับ ถนนฝั่งนู้นนะครับ ถนนมิตรภาพช่วงออกจากขอนแก่นออกมา เลนออกนะครับ ไปทางท่าพระ ให้ระมัดระวังเด้อครับเด้อ ถนนตรงนั้นยังเฮ็ดอยู่นะครับ ยังทำอยู่เด้อนะครับ แต่เลน Winya แล่นอยู่ตอนเนี้ย สบายบือแล้วนะครับ สบายบือแล้วเนี่ย แล่นกันแบบเร็วๆ เลย เอ้า บ่แม่นเด้ล่ะ ยังอยู่พี่น้องนี่ ยังอยู่ ยังเก็บงานอยู่เด้ล่ะ บางส่วนนะครับ บางช่วง บางช่วง ยังเก็บงานอยู่ นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้องเนี่ย ยังเก็บงานอยู่ โอ้ ขาเข้ากะมีอยู่เด้อครับ เขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่เนาะ นี่ นี่ นี่พี่น้อง นี่ โอ้ บีบเป็นเลนเดียวหั่นน่ะ นี่นะครับเนาะ เนี่ย โอ้ ระวังอยู่เด้อครับเด้อ บ่ว่าขาเข้าขาออกนะครับ นี่แหละพี่น้อง คันบ่มาก็บ่เห็นเนาะ มันค่อนข้างล่อแหลมหรือเสี่ยงสิเกิดอันตรายนะครับเนาะ ครับ Winya ก็มาติดตามให้พี่น้องเบิ่ง เพราะเอฟซีเพิ่นบอกมา เพิ่นอาจสิมาแล้วล่ะ มันมาเห็นรถติด เพิ่นมาเห็นรถติดก็เลยบอก Winya มาเบิ่งให้นะครับเนาะ ถนนอยู่ทางหัวเฮานี่คือถนนเลี่ยงเมืองมาจากกาฬสินธุ์นะครับ ไปทางออกไปพุ้นก็ไปพุ้นละ ทาง บขส 3 นะครับ นี่นะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องนะครับ ฝากถึงพี่น้องให้ระมัดระวังนะครับ ถนนมิตรภาพ ก่อนจะเข้าขอนแก่น จากท่าพระจะเข้าขอนแก่นนี่ก็มีนะครับ ยังมีหม่องเฮ็ดถนนคือเก่า จากขอนแก่นออกมุ่งหน้าไปทางท่าพระก็ยังเฮ็ดอยู่คือเก่านะครับ ยังเฮ็ดอยู่นะช่วงนี้นะ Winya ถ่ายคลิปวันที่ 1 วันที่ 2 นี่ วันที่ 2 ครับพี่น้อง วันที่ 2 ลืมไปขออภัย วันที่ 2 กรกฎาคม กรกฎาคมเนาะครับเนาะ ตอนนี้เนาะ นะครับ แต่ว่าสิปล่อยคลิปมื้อใดนั้น เดี๋ยวคอยติดตามให้กำลังใจนะครับ นี่ เขาเจ้าเฮ็ดยกเสาไฟก็ยก เทร่องกลางถนนก็เฮ็ดนะ เอิ้นว่าปูกระเบื้อง นี่ ก็ยังบ่ทันสมบูรณ์แบบดีนะครับเนาะ ก็ยังเฮ็ดอยู่เรื่อยๆ อยู่นะครับ บ่ทันสมบูรณ์แบบนี่ เห็นบ่นี่ ยังมีรถแมคโครน้อย มีคนงาน มีหยังมาเฮ็ดอยู่ นี่ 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 เห็นบ่นี่ นี่นะครับเนาะ ช่วงระยะนี้ก็ยังเฮ็ดงานอยู่ เพิ่นยังเฮ็ดงานอยู่นะครับ นี่ เห็นบ่ครับ นี่ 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 เห็นบ่ครับ เนาะ ก็ขอฝากถึง FC นะ คันมาให้มาระมัดระวังนะครับเด้อ โปรดระมัดระวังถนนออกจากขอนแก่นและเข้าขอนแก่น ด้านทิศใต้ ด้านทางใต้ ทางภาค ทางทิศใต้ ทางไปท่าพระนั่นเองนะครับเนาะ ทางเข้ามาตัวเมืองกะมีการเฮ็ดถนน ออกไปก็เฮ็ด นี่เห็นบ่ครับ นี่นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยเด้อครับเด้อ มีฉะนั้น Winya เห็นแล้วก็ย้านเกิดอุบัติเหตุนะครับ ย้านพี่น้องมาเดินทางมาแล้ว มาเจอปัญหาเนาะครับ ก็บ่อยากให้ FC ผู้ที่ตามคลิป Winya บ่อยากให้เกิดอุบัติเหตุ บ่อยากให้เจอหยังทั้งสิ้นแหละครับเนาะ อยากให้เดินทางโดยปลอดภัย บ่ว่าทั้งไปทั้งกลับนะครับเนาะ Winya ถ่ายคลิปวันที่ 2 กรกฎาคมเด้อพี่น้องเนาะ แต่จะปล่อยคลิปวันไหนนั้นคอยติดตามเบิ่งเนาะนะครับ ก็ขอบคุณ FC หลายๆ ที่แนะนำมา ที่บอกมานะครับ Winya ก็สิมาเกาะติดจังซี่ล่ะ เพราะว่า Winya เป็นสื่อกลางให้นะครับเนาะ เพราะว่า FC เพิ่นบ่ได้เข้ามา โดนๆ เข้ามาเมืองทีหนึ่งมาจ๊ะเอ๋จังซี่แม่นบ่ครับเนาะ นะครับ โปรดระมัดระวัง FC ที่เดินทางออกจากขอนแก่นมุ่งหน้าไปทางท่าพระ หรือเดินทางมาจากทางโคราชจะเข้าขอนแก่นตรงท่าพระ ตรง บขส. 3 นั่นเองนะ มีการก่อสร้างถนนทำถนนใหม่นะพี่น้องเนาะ จากหั้นก็ดีมาเบิดแล้วล่ะนี่ครับ ดีมาเบิดแล้ว เนี่ย ป๊าด รถมาหลายแท้ เป็นจังได๋ มาโพดโพแท้มื้อนี้ เกิดอิหยังขึ้นนะครับเนาะ อุดรธานี หนองคาย ตรงอาลาดรถครับ ถนนเส้นนี้นะครับนะ ครับ Winya ขอเป็นสื่อกลางให้นะครับเนาะ เป็นสื่อกลางให้พี่น้อง คันได้ติดตามคลิป Winya ก็สิฮู้ รู้ล่วงหน้าก่อนท่านจะเดินทาง เกิดพี่น้องสิเดินทางมา สมมติว่าติดตามคลิป Winya ปุ๊บ โอ้ เห็นแล้วตัวนั้น ถนนช่วงนั้นเฮ็ดงานเฮ็ดอยู่นะ จั่งซั้นซี้แม่นบ่ พี่น้องสิได้ระมัดระวังแม่นบ่ รู้ก่อน เตือนก่อนเกิด เขาเจ้าว่าแม่นบ่ เตือนก่อนเกิด อย่าให้เกิดแล้วมาแก้ไข เฮ็ดหยังก็แล้วแต่ละพี่น้อง อย่าให้มันเกิดก่อนนะครับ ต้องเตือน ต้องแก้ไขก่อนมันจะเกิดนะครับเนาะ ครับ Winya ก็บ่มีหยังหลายดอก อยากให้พี่น้องติดตามเห็นแบบนี้นะครับ ถนนทางที่เขาเจ้าสร้างบ่ทันแล้ว กำลังเฮ็ดอยู่เสีย ค่อนข้างสิอันตรายแบบนี้เนาะครับเนาะ Winya ก็เลยมาติดตามให้เบิ่ง และขอขอบคุณ FC หลายๆ นะครับเด้อ ที่เพิ่นแนะนำเนาะ คันเพิ่นบ่แนะนำ Winya ก็สิบ่ฮู้ซ้ำดอก ว่าตัวนั้นขยายแบบใด เฮ็ดจั่งใดนะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ FC ผู้เดินทางนะครับ ออกจากขอนแก่นออกไปสิไปทางท่าพระ ก็ให้ระมัดระวัง มาจากทางท่าพระสิเข้าขอนแก่นก็ให้ระมัดระวังครับ คลิปนี้ขอขอบคุณ FC ที่ติดตาม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ FC ใหม่ๆ เด้อ กดกระดิ่งให้แน่กริ๊งๆ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ นะครับเนาะ คลิปนี้สวัสดีครับ